สวัสดีตอนเช้าครับทริปนี้ครับ Exclusive Trip จริงๆกับ Honda Big Bike ครับ หก วันครับ เราจะไปตะลุยมาเลเซียครับ ปีนังเกนติ้ง เค แอล เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปนอนพักกันที่ไหนของแต่ละที่แต่ละรัฐครับ เช้านี้เราที่อยู่ที่หาดใหญ่ครับ เตรียมเข้าด่านสะเดาตอนนี้พี่ๆครับ จากลูกค้าและสื่อมวลชนในส่วนของ Honda Big Bike ครับ มาหมดเลยครับ ห้าร้อย ซี แอล Rebel ห้าร้อย Rebel หนึ่งพัน Super Four ไม่ใช่ Super Four โหนึกถึงเนี่ยตำนานของ Honda อ่า ซี บี หนึ่งพัน ก็มา มาทุกหลาย segment ของ Honda Big Bike ครับ Exclusive จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็ เขาเรียกว่าวันนี้ทั้งวันวันแรกจะเป็นยังไงกับขี่ประมาณร้อยอ่าไม่ดิสองร้อยกว่าโล ครับเกนติ้งวันนี้
นะครับวันนี้เราขอ เซิร์ฟเซิร์ฟมันก่อนบอกเพื่อความปลอดภัยนะครับ ยังไม่ต้องกังวลเรื่องกรุ๊ปว่าใครจะอยู่กรุ๊ปช้ากรุ๊ปเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านสะเดาครับตอนนี้ก็ทุกคนก็เตรียมเอกสารแล้วก็จะเข้าตมครับของฝั่งไทยครับ เพื่อจะออกไปที่ด่านสะเดาแล้วจะไปเจอตมของมาเลเซียที่ด่านสะเดาครับ เอกสารต้องเรียบร้อยอทุกคนมาเนี่ยแต่นี้เราสบาย Honda Big Bike ดูแลเอกสารให้ แต่เรื่องหนึ่งครับ อย่าถ่ายรูปและวิดีโอทั้งตมไทยและตมมาเลนะฮะ มันเป็นสถานที่ราชการ เปียกฝนเปียกฝนเปียกฝน แล้วก็แห้ง ดูเรื่อง นี่ครับถึงแล้วครับปีนังหลังจากที่เราออกจากด่านสะเดา แล้วก็วิ่งมาร้อยกว่าโลครับแล้วก็มาแวะทาน อ่าข้าวสักแป๊บหนึ่งพอออกจากทานข้าวนี่แหละฝนกระหน่ำเลยแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงที่อันนี้นางพยาบาลของเราครับทริปนี้น่ารักชื่ออะไรฮะ
บ๊อบค่ะ
เอ้ยนี่งานดีบอกแล้วทริปของ Honda Big Bike ดีที่ตอนนี้ก็กำลังมาดูเลยครับ เขาเรียกว่าว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราให้พี่ๆเขาจอดรถให้เขาทำตามอัธยาศัยก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็ รวมตัวครับ หลังจากที่ขี่รถแล้วอาบน้ำอาบท่าก็เตรียมรับประทานอาหารค่ำมื้อแรกที่ปีนังครับครับดูนะทีมงานสตาฟ
ก็สนุกดีครับครั้งแรกนะครับที่ได้มาประเทศมาเลเซียขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทางบ้านเขาก็จริงก็คล้ายบ้านเราเหมือนกันเนาะมีเรียบบ้างขรุขระบ้าง แล้วก็รถค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เราด้วยกันที่เราขี่กันหลายคันก็อาจจะทำให้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในการขับขี่นะครับแต่โดยรวมสนุกมากเลยครับวันนี้
แล้วขี่อะไรมาครับ
วันนี้ผมขี่ Honda CL ห้าร้อย ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ เป็นไงบ้างสบายครับ รถคันไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ขี่ให้ความรู้สึกว่าคล่องตัวในการใช้งานนะฮะทางลุยได้ทางเรียบดีอ่า แนะนำเลยครับถ้าชอบ
อยากฝากอะไรไหมครับถึงเพื่อน
ครับ ฝากอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณดีกว่าเนาะกับทริปนี้นะครับทาง Honda Big Bike Honda เอ่อ Big Wing นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ เอ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม Thailand นะครับ ที่ให้โอกาสกับพวกเราในการเดินทางมาทริปนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณครับ นี่ก็ตื่นเต้นครับได้มาขี่มามาเลครั้งแรก ก็ได้รู้ว่าจะ ไปเรียกว่าไงอ่ะ จะมายังไง เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเผื่อมากับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งจะได้ ขี่มากันได้ถูก จะได้แบบว่ารู้ว่าวิธีผ่านด่านผ่านยังไง วิธีการจะเตรียมตัวหาซิมหาอะไรต้องทำยังไง ก็จริง ๆ เรื่องซิมเนี่ยคิดว่าตอนแรกจะยากกว่านี้ เออ ง่ายกว่าที่คิด ก็แค่ถอดแล้วใส่ปุ๊บเปิดเครื่องปุ๊บ พอสักพักพอเข้ามาเลยปุ๊บใช้ได้เลย มีเสียงตุ้งตุ้งตุ้งแต่ อ่า ส่วนเรื่องการขับขี่ก็เจอฝน เจอฝนใส่เสื้อฝนไม่ทัน เปียก แล้วก็
ถนนถนนถนน
ถนนก็ โอเคนะ ไม่ได้ มันก็เหมือนภาคใต้บ้านเรา ยังไม่รู้สึกว่ามันแตกต่าง แต่ว่าสะพานนี่สุดยอด แม่งยาวมาก กี่กิโลครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ผมอ่ะอัดตั้งแต่ก่อนขึ้นสะพาน แล้วก็ทำเป็นคลิป ตัดคลิปมาแล้วก็พูดไปด้วย คลิปยาวประมาณแปดนาที แปดนาทีบนสะพาน
บอกเพจด้วยนะ บอกเพจด้วยนะ
อ่า
เพจชื่ออะไรบอกด้วย
อ๋อ คลิปผมอยู่ในช่อง เอ่อ อยู่ใน YouTube ครับ ชื่อช่องว่า go to watch underscore moto vlog ครับ G O T O W A T C H ขีดล่าง แล้วก็ M O T O V L O G อ่า
เป็นไงบ้างครับกับความรู้สึกของพี่ๆที่มาทริปนี้ครับ มาเลเซียครับกับ Honda Big Bike ครับ เดี๋ยววันนี้วันแรกต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน เพราะว่า นี่ตอนนี้ <laughs> อุ้ยนี่เจอนี่เจอพี่เขาเจอพี่เขา <laughs> นี่ นี่เซเว่นก็คือ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับจบกันทริปนี้ก่อนแล้วเพราะว่ายังมีอีกหลายวันมากเลยวันนี้คือวันแรกเอาแค่น้ำจิ้มเบาๆไปก่อน บ๊ายบาย